ครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งตู้เชื่อมนะครับผม ซื้อมาใหม่เลยนะครับ แกะกล่อง ตู้เชื่อมTIG นะครับผม หรือเชื่อมอาร์กอนนะครับ เบิ่งนะครับผม ทันได้ดึงขึ้นมาเลยนะครับผมเนี่ย ใหม่ๆเลยครับ ซื้อมาพร้อมกันกับถังนี่ครับ ถังอาร์กอน ถังใหญ่นะครับผม จะบอกราคาเลยนะครับผม ถังตัวนี้ซื้อมา ถังใหม่ รวมอาร์กอนในหั้นนำครับ 4,500 บาทนะครับผม คันใส่เบิด ผมถามเขาว่า เขาว่าไปเปลี่ยนมา 700 กว่าบาทนะครับ เติมอาร์กอน 700 กว่าบาท ตู้เชื่อมตัวนี้ก็ยี่ห้อลองเวลนะครับ ผมได้มาในราคา 12,500 บาทนะครับผม รวมกับถังอาร์กอนก็เป็น 17,000 บาทนะครับ ครับผม ข้างในผมทันได้เปิดนะครับ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันครับ มาเบิ่งพร้อมกันครับ ว่าเขามีหยังมาให้แหน่ แล้วก็พร้อมกันใช้งานนะครับผม ว่ามันสิใช้งานได้โอเคบ่ครับ ครับผม เบิ่งนะครับผม ใส่ น่าใช้ได้สองระบบนะครับ ระบบเชื่อมไฟฟ้าก็มี อันนี้ก็เป็นใบรับประกันนะครับผม ประกัน 2 ปีนะครับ ถุงมือก็ได้นะครับผม มีพวกถ้วย พวกจก ฮังสเตนก็ได้ อันนี้หยังนี่ อันนี้ไว้คอยใส่ของครับ เยก่อนก็ได้ครับผม สีเขียวดำนะ คู่มือการใช้งาน หมดแล้ว มาประกอบนะครับผม ถ้วยเบอร์6กับเบอร์4ครับเห็นไหม ใส่นี่ เข้าไป เนี่ย เอาจุดเอาจุด อันนี้ก็เป็นสายอาร์กอนออกมานะครับตรงนี้ ตึงๆมือพ่อนะครับนี่ก็เป็นสายรีโมทนะครับ อันนี้ก็เป็น สายเชื่อมนะครับนี่ ใส่ลง เอา สั่นหมดนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ ตัวเครื่องไฟฟ้าผมอันนี้มันสั่นหมด ใส่กันเลยครับเกี่ยว เครื่องนี้ก็เครื่องนี้เกี่ยวเดียวกันครับใส่กันเลย สายกาวนะครับเนี่ย เปิดทางหลังนะผมเปิด เอาเฉียงไฟฟ้ากดมาใส่ไฟฟ้าเนี่ยลูกไฟฟ้า อันนี้เป็นรูปเอาก่อนเป็นรูปเอาก่อนนะครับผม ประมาณนี้แหละครับผมว่า อันนี้ยังไง 2T 4T นี่ อันนี้ก็ ไฟมันนะครับผมว่าไฟมัน ไฟอีกลอยนะครับผม ไฟอีกลอยหนึ่งเอาทั้งสเตนก่อนนะครับ ทั้งสเตน เทมันแหลมทุกครั้งนะครับผม อันนี้มันถูอยู่ นะครับ เจียมแหลม ชิ้นงานก็เอาชิ้นงานนี้ลองเบิ่งครับ ส่วนอาร์กอนเอา ระดับนี้ก็พอครับ เกือบ5ครับ ประหยัดครับ แต่ว่าเชื่อมได้กันครับ พอได้ครับผม บ่ดำครับ ขนาดอาร์กอนบ่ถึง5นะครับ แต่ว่าใส่ถ้วยน้อยครับถ้วยเบอร์4ตัวนี้ผมปรับใหม่นะครับ ปรับลงมาสุดเลยครับผม มันเป็น อิหยังของรีโมทนะครับ กดปื๊ด มันหมุนขึ้นเนี่ย มันยาวโพดนะครับผม ผมบ่เข้าใจกัน ศัพท์ภาษาเขา อันนี้กดลงมาสุดเลยนะครับผม เพราะว่าผม กดแบบเหล็กบางนะครับ แท็บแท็บแท็บเอานะครับผม อันนี้ก็ไฟ เราต้องการนะครับ เหล็กบางเหล็กหนา ตามมือเราเชื่อมได้ครับ เดี๋ยวกดอาร์กอนเบิ่งอาร์กอนผมก็ใส่อยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ล่ะ โฟกัสนี่ ครับประมาณนี้ครับ ฮอดเลข5นี่ครับ อาร์กอนใส่ประมาณนี้แหละครับผม ไฟก็99นะครับ101งานเชื่อมออกมาก็ โอเคครับบ่ดำครับ เชื่อมดีครับผม ต่อไปเฮ็ดงานสแตนเลส นะครับผม ซื้อมาเชื่อมสแตนเลสนะครับ มาลองเครื่องเบิ่งนะครับผม ขอบคุณที่รับชมติดตามชมครับผม คลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม